สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ วันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทยนั้นมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะคะ ขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ จากแผนที่อากาศนะคะ เราจะเห็นว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง แต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งขอให้ทุกท่านนะคะ บริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ มาดูอากาศรายภาคกันนะคะ วันนี้สำหรับภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือนั้นมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 3-13 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาที่ภาคกลางค่ะ มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูภาคใต้กันบ้างค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงแล้วก็สงขลานะคะสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่และตรังค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างวันนี้มีกำลังปานกลางค่ะคลื่นสูง 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ ตอนบนของประเทศไทยวันนี้นะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ท่านไหนที่ไปเที่ยวนะคะ ที่อากาศเย็นๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ